ฤกษ์งามยามดี มีจริงหรือไม่ ใครเป็นผู้กำหนด มันยามดีจริงๆเหรอ <laughs> ส่วนใหญ่ก็พวกเราก็เวลาที่จะทำอะไรสักอย่างก็จะไปขอฤกษ์ขอยามจากพระ ซึ่งทุกวันนี้ก็มีทั้งญาติโยมที่เป็นหมอดูมั่งที่มีตำรงตำราคัมภีร์เยอะแยะไปหมดเลยที่บอกว่าเลิกนั้นดีเลิกนี้ดีกันอยู่เต็มโซเชียลไปหมดแล้วแล้วมันมันมีมันดีหรือเปล่าล่ะมันดีจริงเหรอ <laughs> แล้วจะเชื่อใครได้ล่ะ เนื่องจากว่าหลายมันมีหลายที่นะ เดิมทีเนี่ย การดูฤกษ์ดูยามเนี่ยก็จะมักไปขอกับพระนะเนื่องจากว่าเวลาเราจะทำอะไรต่างๆเนี่ยต้องอาศัยท่านพระท่านเป็นผู้ที่จะมาทำพิธีให้นะก็จึงต้องไปขอพระเดิมๆก็คงจะเป็นเพราะว่าจะดูว่าพระว่างไหมแล้วก็จะที่เราจะมาทำพิธีอะไรต่างๆเนี่ยจะต้องทำอะไรบ้างต้องเตรียมอะไรบ้างอุปกรณ์อะไรบ้างอย่างเงี้ยนะก็เลยต้องไปถามพระพระจะกำหนดให้อันนี้ก็จะเป็นเรื่องยามยามดีก็ต่อมาอาจจะมีเกี่ยวกับเรื่องของฟ้าฝนฤดูอะไรต่างๆว่าบางการไปขอเลิกสร้างบ้านเนี่ยไปสร้างตอนฤดูฝนอย่างเนี้ย <laughs> อาจจะทำลำบากอะไรจะมีพวกเรื่องฤดูกาลเรื่องเวลาเวลาอะไรพวกนี้เข้าไปด้วยก็เลยเป็นเอามากขึ้นเรื่อยๆในทุกวันนี้ขึ้นมาก็จะมีตำรงตำรามีฮงซุยฮงจุ้ยอะไรต่างๆเข้ามาเยอะแยะแล้วเราจะทำอย่างไรถึงจะรู้ว่ามันดีหรือไม่ดีนะเข้ามาดูที่ทางบาลีก่อนก็น่าจะเป็นหลักฐานที่เก่าแก่มากที่สุดก็คือบาลีของเราเนี่ยนะฮะในบาลีเนี่ยท่านก็ว่าไว้ว่าประโยชน์ของงานนั้นคือฤกษ์ดีของงานนั้นเนี่ยอันนี้คือที่มีในบาลีนะท่านใดสนใจก็ไปหาค้นหาเอานะความหมายของที่ทางท่านว่าไว้อย่างนั้นเนี่ยก็คือเราเนี่ยไปถือฤกษ์ถือดวงถือยามอะไรต่างๆบางทีมันก็สงสัยว่าเออเราพร้อมแล้วทำไมเราจัดไม่จัดเลยนะเราต้องไปทำไมเป็นรอเก้าจุดศูนย์ศูนย์นเก้าจุดศูนย์เก้าอะไรต่างๆนะทำไมต้องไปรอเราทำก่อนนั้นได้ไหมมันผิดหรือมันบาปหรือว่ามันมีปัญหาอะไรหรือเปล่าคือถ้าหากว่าเป็นตามบาลีเนี่ยนะที่ท่านก็ว่ากำหนดไว้ในทางไอ้ท่านก็บอกว่าประโยชน์ของงานนั้นน่ะก็คือฤกษ์ดีของงานนั้นคือถ้าหากว่างานนั้นน่ะพร้อมแล้วนะท่านประธานอะไรก็คนที่จะมาให้เกียรติพิธีการอาหารต่างๆทำกิจกรรมต่างๆไว้เตรียมพร้อมแล้วก็สามารถที่จะทำไปได้ที่กำหนดเป็นเวลาเวลาไว้นั่นก็กำหนดไว้เพื่อที่จะให้สร้างความพร้อมเพรียงนะให้ทุกคนมาก็มาพร้อมเพรียงกันเวลานี้นะทุกคนก็จะได้มาทำไปพร้อมกันอย่างนั้นอันนี้ก็คือ ความหมายของฤกษ์งามยามดี ซึ่งมันก็เป็นวัฒนธรรมที่ดีของไทยมาตั้งแต่โบราณนะคือเป็นการวางแผนที่ดีมา แต่ว่าประเทศไทยเนี่ยมักจะไม่ค่อยจะไปใช้เท่าไหร่อ่ะ มาทันบ้างไม่ทันบ้างก็ต้องรอประธานก็รอประธานเอาทุกวันเนี่ยนะ ส่วนการ ที่จะปฏิบัติธรรมเนี่ย ในการปฏิบัติธรรมเนี่ยฤกษ์ดีของการปฏิบัติธรรมนะที่มันเป็นชั้นที่เป็นการปฏิบัติธรรมอันนั้นจะเป็นชั้นที่ท่านว่าการเลิกของประโยชน์ของงานประโยชน์ของการอยู่ครัวเรือนของท่านอ่ะแต่ว่าการประโยชน์ทางธรรมล่ะ ถ้าการปฏิบัติธรรมเพื่อพ้นทุกข์ล่ะ เราจะ เอาเลิกไหนอายุเท่าไหร่ถึงจะทำเข้ามาปฏิบัติธรรมอะไรเงี้ย ท่านก็บอกไว้ว่า ทำตรงนี้เลยอากาลิโกนี่อากาลิโกนะถ้าการปฏิบัติธรรมเนี่ยอากาลิโกทำไปเดี๋ยวนี้เนี่ยหลังจากที่ฟังหลวงพ่อ เอ่อพูดเสร็จเนี่ยก็ทำได้เลยสามารถตอนหลวงพ่อพูดอยู่ก็สามารถปฏิบัติธรรมได้เลย การปฏิบัติธรรมเนี่ยมันไม่ต้องไปเสียเวลานะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยพระพุทธเจ้าท่านบอกว่า มันมีความจำเป็นขนาดไหน ที่จะต้องปฏิบัติธรรมโดยอริยอริยสัจสี่มรรคมีองค์แปดแล้วก็ทำศีลสมาธิปัญญาหรือว่ามาทำกายคตาสติหรือมาทำเพื่อออกจากทุกข์เนี่ย มันมีความเร่งด่วนขนาดไหนหรือมันต้องใช้เวลาขนาดไหนเพราะว่าท่านเปรียบว่าเหมือน ไฟเนี่ยมาเผาไอ้ไฟลุกอยู่บนเสื้อผ้าของเราเนี่ยหรือไฟมันลุกอยู่บนศีรษะของเราเนี่ย เราจะต้องไปรอฤกษ์งามยามดีไหม ต้องไปรอไหมว่าอุ้ยไอ้ไฟกำลังเตี๋ยไหม้อยู่บนหัวเนี่ยโอ้นี่ยังไม่ได้ถึงเวลาเก้าไอ้เก้านาฬิกาเก้านาทีเลยต้องรอเวลาเก้านาฬิกาเก้านาทีก่อนไหม อันนี้ปัญหาอย่างนี้เพราะนั้นการปฏิบัติธรรมเนี่ยไม่ต้องรอเวลานะไม่ต้องรอเวลาที่จะ มาเลยเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะตายเมื่อไหร่แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราจะทุกข์ขึ้นมาเมื่อไหร่ บางคนเนี่ยบอกโอ้มันก็อยู่ดีสบายอยู่ก็ไม่เป็นไรแล้วไม่ยังไม่ปฏิบัติธรรม อ่าเดี๋ยวพอทุกข์มา ใจคราวนี้ไม่ได้เตรียมตัวไว้ก่อนไม่ได้เตรียมว่าไม่เตรียมใจไว้ก่อนว่าจะแก้ปัญหายังไงหรือว่าทุกข์เนี่ยมันคือทุกข์เนี่ยมันมาได้ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็น ทางหูตาจมูกลิ้นเนี่ยคือมันมาตลอดเวลาแล้วก็ไออยู่ในใจของเราเนี่ยมันก็มีไอ้กรรมเดิมอย่างเรียกว่าสัญญากรรมเนี่ยเดิมมันก็มีอยู่แล้วนะมันผัสสะกันอยู่ตลอดเวลาเลย ถ้าหากเราไม่ฝึกที่จะทิ้งอารมณ์นะเมื่ออารมณ์นั้นใหญ่มันผ่านมาอย่างเช่นทุกวันนี้ก็เป็นเรื่องของพวกที่มีอารมณ์ไอ้ที่เขาเรียกว่าอะไรเราไอ้การซึมเศร้าอารมณ์ซึมเศร้าเนี่ย มันก็สะสมมาเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยเขาก็สะสมมาเขาเองเขาก็ไม่รู้จะแก้ปัญหาอย่างไรนะเพราะฉะนั้น เอ่อเราจะต้องเตรียมตัวหรือว่าเราต้องรีบที่จะทำเลยนะ คนที่ไม่สำเร็จคือคนไม่ไม่รีบทำต้องรีบที่จะทำรีบที่จะ มาเอาความรู้สึกมาไว้ที่กายเพื่อจะทิ้งอารมณ์ คือให้ จิตมโนวิญญาณที่มันอยู่ในอารมณ์เนี่ยให้กลับคืนมาอยู่ที่กายให้ออกมาอยู่ที่กายให้ทิ้งอารมณ์นั้นทิ้งไปบ่อยๆนะอารมณ์เนี่ยเช่นอารมณ์ซึมเศร้าเนี่ยมันจะค่อยหายไป มันจะค่อยจางลงถ้าหากว่าพวกเราเนี่ยไม่ได้ทำไม่ฝึกตรงนี้มาก่อนเลยเนี่ยอารมณ์ซึมเศร้าก็จะสะสมสะสมสะสมพอมาถึงระยะหนึ่งก็หาทางออกไม่ได้ก็ฆ่าตัวตายเห็นไหมอ่าที่มีข่าวมีข่าวกันอยู่บ่อยๆเพราะนั้น สิ่งที่ จะบอกในวันนี้คืออากาลิโก ไม่มีเวลาแล้วคุณต้องเริ่มปฏิบัติธรรมตั้งแต่ตอนนี้เลยจ้ะ